สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้การสร้าง Line Chatbot ไว้ใช้งานด้วยตัวเอง สำหรับในขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาทำการ setting นะครับบน DialogFlow นะครับซึ่ง DialogFlow ก็เป็น ฝั่งของแพลตฟอร์มนะครับที่เราจะใช้เป็น Webhook นะครับสำหรับการติดต่อกับ Line Platform นะครับผ่านทาง Messaging API ในขั้นตอนที่แล้วครับเราได้ทำการสร้างบัญชีเพื่อที่จะใช้งานในส่วนของ DialogFlow นะครับทำการ sync ข้อมูลนะครับกับตัว Google Account นะครับสำหรับขั้นตอนนี้ครับการเริ่มทำงานกับ DialogFlow นะครับ ตัวแรกที่เราจะสร้างนะครับ สามารถที่จะเปิดแถบเมนูทางด้านข้างและเลือก Create Agent นะครับ Create Agent นะครับอันดับแรกเราก็จะตั้งชื่อ Agent Name นะครับ ต่อจากนั้นก็จะทำการเลือก Default Language แล้วก็เลือกในส่วนของ Default Time Zone นะครับ วันนี้ครับผมจะตั้งชื่อ Agent Name นะครับ Agent Name ผมตั้งเป็น TestBot นะครับ Default Language นะครับเลือกเป็นไทย ไทย TH นะครับ Time Zone ก็เลือกเป็นในส่วนของ Asia Bangkok นะครับ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วพื้นฐานนะครับก็ create นะครับ คราวนี้ครับเราก็จะได้ในส่วนของ TestBot นะครับเป็น Agent ของเรานะครับ Agent อันดับแรกนะครับเป็นสิ่งที่เราจะสร้าง ตอนนี้ครับเราก็จะได้ในส่วนของ Agent ชื่อ TestBot นะครับ เราก็จะทำการนะครับ Integration Agent ตัวนี้นะครับให้สามารถที่จะติดต่อกับ Line Chatbot ได้นั่นเองนะครับ สำหรับในขั้นตอนนี้ครับเราก็เริ่มใช้งานในส่วนของ DialogFlow นะครับซึ่งก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เรานำมาเชื่อมต่อกับ Line Application Platform นะครับเพื่อที่จะให้ใช้งาน Messaging API สำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการ Setting นะครับตัว DialogFlow เข้ากับ Line Chatbot สำหรับขั้นตอนนี้ขอจบลงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ